สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ กิจกรรมที่ครูนำมาให้นักเรียนทำกันในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมสำรวจมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการปฏิบัติเพียง สาม ขั้นตอนเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนวาดรูปสามเหลี่ยมมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก และรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ อย่างละหนึ่งรูปนะคะ บนกระดาษจุด แล้วตัดกระดาษตามรูปนะคะ พร้อมกับเขียนตัวเลขกำกับมุมไว้นะคะ จากนั้นขั้นตอนที่สอง ให้นักเรียนฉีกกระดาษส่วนที่เป็นมุมของรูปสามเหลี่ยมออกมานะคะ แล้วนะคะขั้นตอนที่สาม ให้นักเรียนสร้างมุมตรง โดยให้จุด A เป็นจุดยอดมุม และนำมุมทั้งสามมุมจากข้อที่สอง มาวางเรียงต่อกัน โดยที่ไม่ให้มันทับซ้อนกันนะคะ โดยให้จุดยอดมุมอยู่ที่จุด A ดังรูปนะคะ จากรูปเราจะสังเกตเห็นว่านะคะ เมื่อนำทั้งสามมุมมาวางเรียงต่อกัน โดยที่ไม่ทับซ้อนกันนะคะ จะได้ออกมาเป็นมุมตรงเลยทันที ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ข้อสรุปกันออกมาก็คือนะคะ ขนาดของมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะรวมกันแล้วมีขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาพอดีเลยนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างที่ครูจะยกมาให้ดูนะคะ เริ่มจากตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ จากรูปให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มานะคะ จงหาขนาดของมุม เอ ซี บี หรือมุม C นะคะ วิธีการหานะคะง่ายๆเลย เมื่อกี้เราทราบกันแล้วว่า มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะรวมกันแล้วได้ขนาดเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นจะหามุม C นะคะ วิธีการหาก็คือให้นำมุมภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบออกด้วยมุม A และมุม B ออกไป ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบออกด้วยมุม A คือ หกสิบ องศา ลบออกด้วยมุม B อีก สามสิบ องศานะคะ ซึ่งจะมีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา ดังนั้นเราจะได้มุม C หรือมุม เอ ซี บี นะคะ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ เก้าสิบ องศานะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองให้รูปสามเหลี่ยม มสด นะคะ จงหาขนาดของมุม สมด และขนาดของมุมมสดนะคะ ทีนี้วิธีการหาเราจะหามุมแรกก่อนก็คือมุมสมด มุมสมดก็คือมุมมตรงนี้นั่นเองนะคะ วิธีการหานะคะ สังเกตมุมมจะมีสัญลักษณ์รูปสี่เหลี่ยมติดไว้อยู่นะคะ หมายความว่ามุมนี้เป็นมุมฉากนั่นเอง ดังนั้นมุมฉากตรงนี้มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศา ก็เลยได้คำตอบแรกออกมาก็คือมุมสมด มีขนาดเท่ากับ เก้าสิบ องศานั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะหามุมที่สองก็คือมุมมสด มุมมสดก็คือมุมสตรงข้างล่างนี้นั่นเองนะคะ วิธีการหาก็ง่ายๆเลยนะคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมทั้งสามมุมรวมกันแล้วได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นจะหามุมสมุมที่เหลือนะคะ ก็คือให้นักเรียนนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศามาลบออกด้วยขนาดของมุมมและขนาดของมุมดนะคะ ก็จะได้ออกมาคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ลบด้วย เก้าสิบ องศา ลบด้วย สามสิบสี่ องศานะคะ ลบกันออกมาเสร็จแล้วจะได้มุมมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบหก องศา แสดงว่ามุมสที่เราต้องการหา หรือมุมมสดจะมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบหก องศานั่นเองนะคะ ง่ายๆเลย ต่อไปตัวอย่างที่สามนะคะ ให้รูปสามเหลี่ยมนะคะ เอส อาร์ เอฟ ออกมานะคะ รูปสามเหลี่ยม เอส อาร์ เอฟ นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะ ซึ่งรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้นะคะ จะมีลักษณะพิเศษก็คือจะมีด้านที่มีความยาวเท่ากันสองด้านนะคะ และคุณสมบัติอีกคุณสมบัติที่สำคัญเลยก็คือ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนี้จะมีมุมที่ฐานเท่ากันสองมุมด้วยกันนะคะ ซึ่งฐานอยู่ตรงไหนนะคะ ฐานของเราจะอยู่ที่ด้าน เอส เอฟ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราจะเรียกมันว่าฐานนะคะ ดังนั้นมุมที่ฐานก็จะมีอยู่สองมุมก็คือมุม S กับมุม F นะคะ ซึ่งมุม S มีขนาดเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด องศา ดังนั้นมุม F เป็นมุมที่ฐานเหมือนกัน ก็เลยจะต้องมีขนาดเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด องศาด้วยนะคะ ดังนั้นเราก็จะตอบคำถามแรกได้ละ ก็คือมุม เอส เอฟ อาร์ มีขนาดเท่ากับ ห้าสิบเจ็ด องศานั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะหามุมที่เหลือก็คือมุม เอส อาร์ เอฟ นะคะ มุม เอส อาร์ เอฟ ก็คือมุม R ซึ่งก็คือมุมข้างบนนะคะ มุมข้างบนมุม R นี้มีขนาดเท่ากับกี่องศา วิธีการหาก็คือให้นักเรียนนำมุมภายในทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มาลบออกด้วยมุม S ห้าสิบเจ็ด องศานะคะ ลบออกด้วยมุม F อีก ห้าสิบเจ็ด องศานะคะ ลบออกมาแล้วจะมีค่าเท่ากับ ห หกสิบหก องศานะคะ ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบออกมาว่ามุม เอส อาร์ เอฟ หรือมุม R นี้มีขนาดเท่ากับ หกสิบหก องศานั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะตัวอย่างที่ครูนำมาให้ศึกษาในวันนี้นะคะ ตัวอย่างที่ครูยกไปไม่ยากเลยนะคะ ทีนี้นะคะวันนี้เราเจอกันแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ